นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่ 164 แยกร่าง ร่างเดิม พลังที่สุดแสนจะน่ากลัว ในขณะที่มองไปทางซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กที่พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วและรุนแรงนั้น รูม่านตาสีเลือดของซาดาโกะก็ฉายแววหวาดกลัวขึ้นมาในทันที วิญญาณอาฆาตเป็นร่างและจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ประเภทหนึ่ง ไม่เพียงแต่จะน่ากลัวถึงขีดสุดแล้วเท่านั้น อีกทั้งยังมีพลังป้องกันตามธรรมชาติต่อการโจมตีทางกายภาพอีกด้วย ดังนั้น ถึงแม้ว่าพลังจะแข็งแกร่งเทียบเท่าคิงคองก็ตาม แต่ถ้าไม่มีฝีมือด้านอื่นๆแล้วก็ พลังที่แข็งแกร่งนั้นก็ยากที่จะต่อกรกับพลานุภาพที่สร้างขึ้นมาจากวิญญาณอาฆาตพยาบาทของซาราโกะตนนี้ได้ แต่ซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กนั้นแตกต่าง ซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กนั้นเป็นผีดิบ และถือว่าเป็นภูตผีประเภทหนึ่ง บวกกับร่างกายของเขาก็มีความชั่วร้ายผีดิบอันรุนแรงปกป้องร่างกายไว้ด้วย ดังนั้น การโจมตีของเขาจึงสามารถสร้างภัยคุกคามให้แก่ซาราโกะได้มากทีเดียว นี่จึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมซาราโกะถึงเริ่มใช้วิชามายาไปล่อลวงซอมบี้หุ้มเกราะเหล็ก แล้วมาลงมือกับฮวางซางอีกครั้ง แต่ตอนนี้เธอถูกฮวางซางกักขังด้วยค่ายยันสีเลือด ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับผลกระทบมากมายเท่าไหร่นักก็ตาม แต่กลับจำกัดความสามารถในการหายตัวไปอย่างว่างเปล่าของเธอได้ ดังนั้นในเวลานี้ เธอจึงทำได้เพียงแค่กวัดแกว่งมือขวาที่ซีดขาวอย่างน่าอนาจใจออกมา แล้วยื่นไปหากรงเล็บของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็ก ซาดาโกะเป็นร่างของวิญญาณอาฆาตพยาบาท ดังนั้นจึงเป็นปัญหาในการดำรงอยู่ของกายหยาบ แต่พลังจิตวิญญาณของเธอนั้นแข็งแกร่งมาก พลังในการปรากฏตัวของเธอจึงมีมากมายมหาศาล และเพราะเหตุนี้ ในเวลานี้ถึงแม้ว่าเธอดูเหมือนจะอ่อนแอกว่าซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กก็ตาม แต่วินาทีต่อจากนั้น กรงเล็บทางด้านขวาของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กกลับถูกเธอขัดขวางไว้อย่างง่ายดาย เพียงแต่ในเวลาเดียวกัน การประสานการต่อสู้กันในครั้งนี้ ก็ทำให้ความชั่วร้ายผีดิบสีดำบนกรงเล็บของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็ก กลับปกคลุมไปทั่วทั้งตัวของซาราโกะราวกับเป็นกรดที่มีความเข้มข้นสูงไปอย่างฉับพลัน และกัดกร่อนหมอกเย็นแปลกประหลาดที่ออกมาจากตัวของซาราโกะจนเกิดเสียงฉึกฉึกอย่างรวดเร็ว เห็นได้ชัดว่า พลังความชั่วร้ายผีดิบที่ทั้งโหดร้ายและทั้งสกปรกนี้ ได้ทำร้ายวิญญาณอาฆาตพยาบาทของซาราโกะอย่างถึงขีดสุด ใส่หัวออกไป เมื่อสัมผัสได้ว่าจิตวิญญาณของตัวเองกำลังถูกความชั่วร้ายผีดิบนั้นปนเปื้อน ซาดาโกะก็ส่งเสียงตะโกนออกมาในทันที หลังจากนั้นก็กวัดแกว่งมือขวา จากนั้นก็เหวี่ยงซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กลอยละลิ้วออกไป แต่ในเวลาเดียวกัน กริดซ่อนยันกระดูกไดโนเสาร์สี่ด้ามกลับพุ่งเข้ามาจากรอบทิศทางด้วยความรวดเร็วอย่างน่าตกใจ <laughs> ยังคิดจะใช้ลูกไม้นี้อีกเหรอ แต่ทว่า หลังจากที่ตัวเองได้เสียเปรียบไปก่อนหน้านั้นแล้ว ซาดาโกะจะยอมให้ฮวางซางโจมตีถูกตัวอีกครั้งได้ง่ายๆอย่างนั้นหรอ วินาทีต่อจากนั้น ในตาของเธอก็ฉายแววเคร่งขรึมออกมา หลังจากนั้นกริดซ่อนยันกระดูกไดโนเสาร์ที่พุ่งเข้ามาทั้งสี่ด้ามนั้นก็ถูกยับยั้งไว้กลางอากาศอย่างฉับพลัน ราวกับได้รับผลกระทบจากพลังอันแข็งแกร่งบางอย่างไม่สามารถพุ่งมาข้างหน้าต่อได้ ข้า แต่ฮวางซางเองไม่ได้หมายความว่าจะใช้กริดซ่อนยันกระดูกไดโนเสาร์ทั้งสี่ด้ามนี้มาต่อกรกับซาดาโกะแต่อย่างใด ในเวลาเดียวกับที่กริดซ่อนยันกระดูกไดโนเสาร์เหล่านั้นถูกยับยั้งไว้ฮวางซางก็พุ่งพรวดไปข้างหน้าแล้วกวัดแกว่งขวานกระดูกไดโนเสาร์ที่ถูกเขาวาดยันสีเลือดเอาไว้ภายในที่อยู่ในมือฟันใส่ซาดาโกะอย่างโหดเหี้ยม เจ้าคนน่ารังเกียจ ซาดาโกะแทบจะไม่เคยเสียเปรียบให้ใครเลย ตั้งแต่เกิดจุดจบโลกจนมาถึงตอนนี้ ดังนั้น เมื่อเห็นฮวางซางเข้ามาโจมตีจนทำให้ตัวเองได้รับบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องในเวลานี้ แววตาสีเลือดภายในดวงตาของซาดาโกะก็เข้มข้นมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นก็กวัดแกว่งมือซ้ายไปทางฮวางซางอย่างรวดเร็ว ในชั่วพริบตาเดียว เก้าอี้เหล็กหลายตัวและท่อนเหล็กที่อยู่ห่างจากฮวางซางไม่ไกลนัก ต่างก็ทยอยพุ่งเข้าใส่ตัวของฮวางซางอย่างรวดเร็วจนน่าตกใจ ราวกับได้รับผลกระทบจากพลังงานอันแข็งแกร่งบางอย่างอย่างฉับพลัน อย่าได้คิดเชียว แต่ยังไม่ทันรอให้ของเหล่านี้ปะทะเข้ากับตัวของฮวางซาง พลังความเย็นสีฟ้าอ่อนก็กวาดเข้ามาอย่างรวดเร็วและพุ่งชนท่อเหล็กและเก้าอี้เหล็กเหล่านั้นอย่างรุนแรง หลังจากนั้นมันก็ถูกแช่แข็งร่วงหล่นลงสู่พื้นดินไป ถึงแม้ว่าพลังเหนือมนุษย์ความเย็นของหลิวซินจะถูกซาดาโกะสะกดข่มไว้ได้ก็ตาม แต่กลับไม่ได้หมายความว่าจะไม่สามารถต่อสู้ได้ในสงครามครั้งนี้แต่อย่างใด หลังจากที่หลิวซินช่วยฮวางซางยับยั้งการโจมตีนี้ได้ฮวางซางก็ยิ่งเพิ่มความเร็วอีกครั้ง จนมาถึงด้านหน้าของซาดาโกะได้ในที่สุด หลังจากนั้นก็กวัดแกว่งขวานกระดูกไดโนเสาร์ฟันใส่หัวของซาดาโกะทันที ต้องพึ่งนายแล้วล่ะ ในขณะที่มองไปทางฮวางซางที่กำลังพุ่งเข้ามาตรงหน้าของตัวเองและกวัดแกว่งขวานกระดูกไดโนเสาร์มาตรงหัว ซาดาโกะก็อดที่จะบันดาลโทสะขึ้นมาในใจไม่ได้ หลังจากนั้นก็ร้องเสียงแหลมออกมา ในชั่วพริบตาเดียวฮวางซางก็สัมผัสได้ถึงขวานที่ตัวเองพามานั้นถูกยับยั้งไว้ ราวกับมีพลังอันแข็งแกร่งบางอย่างปรากฏขึ้นมาตรงหน้าของเขาอย่างฉับพลัน ไม่เพียงแต่จะไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้แล้วเท่านั้น อีกทั้งยังได้รับรู้ถึงความรู้สึกเหมือนถูกดึงจนไม่สามารถทรงตัวได้อย่างมั่นคงอีกด้วย และในเวลาเดียวกัน ซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กก็พุ่งเข้ามาอีกครั้งแล้วกวัดแกว่งกรงเล็บไปทางหัวของซาดาโกะ แต่แล้วก็เป็นเหมือนกับฮวางซาง นั่นคือซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กก็ถูกพลังจิตอันแข็งแกร่งของซาดาโกะยับยั้งไว้ กรงเล็บของเขาที่อยู่ห่างจากซาดาโกะไปไม่ถึง10 เซนติเมตรก็ถูกบังคับให้หยุด เห็นได้ชัดว่า พลังของฮวางซางและซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของซาดาโกะ แต่ยังโชคดีที่ฮวางซางยังมีผู้ช่วย วินาทีที่ฮวางซางและซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กถูกซาดาโกะยับยั้งไว้และตกไปอยู่ในสภาวะแข็งทื่ออยู่นั้น ร่างตัวเล็กๆร่างหนึ่งกลับกระโดดออกมาจากด้านหลังของฮวางซาง หลังจากนั้นก็ปีนป่ายไปบนไหล่ของฮวางซางแล้วกรีดร้องใส่ซาดาโกะตนนั้นทันที เจ้าเด็กน้อย ไม่เพียงแค่นี้ หลิวซินที่วิ่งมาถึงด้านหลังของซาดาโกะในเวลานี้ก็กวัดแกว่งมือทั้งสองข้างขึ้นมาแล้วแผ่พลังความเย็นออกไปโจมตีใส่หัวของซาดาโกะอย่างโหดเหี้ยม ถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าพลังของตัวเองจะด้อยประสิทธิภาพลงมากในตอนที่สู้กับซาดาโกะก็ตาม แต่ในเมื่อเรื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว เขาจึงจำเป็นต้องแสดงพลังที่มีออกไป ถึงแม้ว่าซาดาโกะจะแข็งแกร่งมากก็ตาม แต่ในเวลานี้กลับยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะยับยั้งการโจมตีของฮวางซางและคนที่เหลือภายใต้การสะกดของค่ายยันสีเลือดได้ ดังนั้น วินาทีต่อจากนั้นฮวางซางจึงรู้สึกได้ว่า อุปสรรคตรงหน้านั้นได้พังทลายลงอย่างฉับพลัน หลังจากนั้น ขวานกระดูกไดโนเสาร์ในมือที่เปล่งประกายลำแสงสีเลือดออกมาแล้วก็ยังมีพลังคลื่นที่เกิดขึ้นมาจากเสียงกรีดร้องของเจ้าเด็กน้อย รวมทั้งกรงเล็บของซอมบี้หุ้มเกราะเหล็ก และพลังความเย็นของหลิวซิน พุ่งเข้าโจมตีใส่ตัวของซาดาโกะอย่างกระชั้นชิด ถึงแม้ว่าซาดาโกะจะแข็งแกร่งมากก็ตาม แต่ในเวลานี้ภายใต้การโจมตีที่ร่วมมือกันของทุกคน กลับยังทำให้เกิดอาการสั่นเทาไปทั่วทั้งตัวร่างกายที่เป็นสสารก็เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นกระพริบวูบวาบเดี๋ยวสว่างเดี๋ยวมืดลงขึ้นมา ราวกับว่าจะพังทลายหายไปได้ตลอดเวลา ไม่เพียงแค่นี้ หลังจากที่ซาดาโกะได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีของทุกคนจนแปรเปลี่ยนเป็นอ่อนแอลง ค่ายยันสีเลือดที่ซาดาโกะแทบจะไม่ได้สนใจอันนั้นก็เริ่มแผลงฤทธิ์ออกมา เชือกสีแดงเส้นหนึ่งก็เริ่มบีบรัดแน่นขึ้นราวกับซึมลึกเข้าไปภายในร่างกายของซาดาโกะ จนเกือบจะทำให้ฉีกขาดยังไงอย่างนั้น ตอนนี้แหละฆ่ามัน เมื่อเห็นซาดาโกะได้รับบาดเจ็บ ดวงตาของฮวางซางก็เปล่งประกายออกมาในทันที หลังจากนั้นก็กวัดแกว่งขวานใหญ่ที่อยู่ในมือแล้วสับไปบนหัวของซาดาโกะอย่างโหดเหี้ยม แต่ในตอนนั้นเอง ในตาของซาดาโกะกลับฉายแววสีเลือดออกมาอย่างฉับพลัน หลังจากนั้นก็ส่งเสียงกรีดร้องที่เต็มไปด้วยความโกรธเคืองออกมา หลังจากที่ส่งเสียงกรีดร้องนี้ออกมาแล้วฮวางซางก็สัมผัสได้ถึงพลังอันน่ากลัวภายในร่างกายของซาดาโกะที่ยากจะพรรณนาออกมา ได้ระเบิดออกมาอย่างฉับพลันราวกับภูเขาไฟที่เกิดการระเบิดกระทันหันยังไงอย่างนั้น หลังจากนั้นกวาดใส่ตัวของพวกเขาอย่างโหดเหี้ยมทันที ภายใต้พลังอันน่ากลัวที่กวาดใส่นี้ คาดไม่ถึงว่าฮวางซางและพรรคพวกจะไม่สามารถควบคุมร่างกายของตัวเองได้ทั้งหมดราวกับเรือที่อยู่ท่ามกลางพายุส่งผลให้ถูกระเบิดใส่จนลอยละลิ้วออกไป หลังจากนั้นก็ร่วงหล่นกระจัดกระจายออกไปอย่างโหดเหี้ยม เหลือเพียงซาดาโกะคนเดียวที่ยังยืนอยู่ที่เดิม ในเวลานี้ค่ายยันสีเลือดที่กักขังซาดาโกะเอาไว้นั้นก็ถูกทำลายลง ยันกว่า 99 ชิ้นได้พังทลายลงกลายเป็นเศษขยะร่วงโรยหล่นลงสู่พื้นดิน ส่วนซาดาโกะกลับยังเป็นซาดาโกะ ที่มองไม่เห็นแม้แต่รอยบาดแผลยืนอยู่ที่เดิมตนนั้น มีเพียงร่างกายที่เดี๋ยวสว่างเดี๋ยวมืดลงราวกับจะมลายหายไปเท่านั้น พวกแกคิดว่าแค่นี้จะชนะฉันได้อย่างนั้นเหรอ ในขณะที่มองไปทางฮวางซางที่ลอยออกไปไกล แววตาสีเลือดของซาดาโกะก็ฉายแววสังหารอย่างเย็นชาออกมาในทันใด แล้วถ้ามีพวกเราด้วยล่ะ แต่ในตอนนั้นเอง เสียงหนึ่งก็ตะโกนขึ้นมากระทันหัน หลังจากนั้นประตูใหญ่และหน้าต่างรอบๆด้านของคลังสินค้าแห่งนี้ก็เกิดการระเบิดอย่างฉับพลัน และในเวลาเดียวกัน มันก็พุ่งเข้ามาล้อมรอบซาดาโกะที่อยู่ในคลังเก็บสินค้าอย่างรวดเร็ว ผู้มาเยือนก็คือตัวลั่วและพรรคพวกที่ยืนรักษาการอยู่ด้านนอกของคลังสินค้านั่นเอง พวกเขาเข้ามาได้ยังไง ในขณะที่มองไปทางตัวลั่วและพรรคพวกที่ปรากฏตัวขึ้นมาอย่างฉับพลันฮวางซางก็อึ้งงันขึ้นมาในทันใด พวกเขาถูกซาดาโกะใช้จุดเชื่อมต่อปกคลุมไว้ทั่วทั้งคลังเก็บสินค้าเพื่อตัดขาดจากโลกภายนอกไม่ใช่หรอ งั้นตัวลั่วและคนอื่นๆเข้ามาได้ยังไงกัน
โฮส การต่อสู้เมื่อสักครู่ของพวกเจ้า น่าจะทำให้ซาดาโกะได้รับบาดเจ็บ เธอจึงไม่สามารถรักษาจุดเชื่อมต่อได้อีกต่อไป ดังนั้นจึงถูกตัวลั่วและคนอื่นบุกเข้ามาได้
แต่ในตอนนั้นเอง เสียงของระบบก็ได้ดังขึ้นมาในหัวของฮวางซางเพื่ออธิบายแก้ไขข้อสงสัย <laughs> เยี่ยมไปเลย เมื่อได้ยินคำพูดของระบบฮวางซางก็รู้สึกฮึกเหิมขึ้นมาในทันที มีการช่วยเหลือของตัวลั่วและพรรคพวก บวกกับที่ซาดาโกะได้รับบาดเจ็บอย่างสาหัสด้วย ดูเหมือนว่าเรื่องที่พวกเขาจะเอาชนะวิญญาณอาฆาตตนนี้ จะไม่ใช่เรื่องที่ยากอีกต่อไป แต่ทว่าในตอนนี้ ดูเหมือนแกจะฮึกเหิมมากเชียวนะ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับการโอบล้อม ซาดาโกะที่ดูเหมือนจะระเบิดความโกรธเคืองออกมาจากอาการบาดเจ็บอย่างแสนสาหัสกลับเงียบลงอย่างฉับพลัน พลังแห่งความโกรธเคืองและการสังหาร ในตาก็ค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นแววตาแห่งการดูถูกเหยียดหยาม คิดว่าฉันได้รับบาดเจ็บ อีกทั้งแกก็มีผู้ช่วยมากขนาดนี้ จะสามารถชนะฉันได้อย่างนั้นเหรอ แกหมายความว่ายังไง เมื่อเห็นซาดาโกะกลับมานิ่งเฉยอย่างแปลกประหลาด ในใจของควางซางก็เกิดลางสังหรณ์ที่ไม่เป็นมงคลขึ้นมาอย่างฉับพลัน <laughs> ฉันจะบอกพวกแกไว้ ร่างที่ยืนอยู่ตรงหน้าของพวกแกในตอนนี้ เป็นเพียงแค่ร่างแยกร่างหนึ่งของฉันเท่านั้น เมื่อได้ยินคำพูดของควางซาง ซาดาโกะก็หัวเราะอย่างแปลกประหลาดออกมาในทันที ตามแบบกฎเกณฑ์ของฉัน ร่างแยกของฉันได้แฝงอยู่ในวิดีโอคำสาปส่วนหนึ่ง ถ้าพวกแกชนะร่างแยกของฉัน ฉันก็จะปล่อยพวกแกไป แต่ดูจากความเกลียดชังของพวกแกแล้ว อีกทั้งตอนนี้จิตวิญญาณที่มีชีวิตชีวาที่อยู่ณที่นี้ ดังนั้น ฉันคิดว่าเจ้าเด็กน้อยที่ถูกไฟแผดเผาบนใบหน้าตนนั้น ก็ไม่เลวเลยนะ บางที กฎเกณฑ์อาจจะต้องถูกทำลายก็ได้ ตอนนี้ เตรียมพร้อมสำหรับการต้อนรับร่างต้นของฉันไว้ จากนั้น พวกแกจะได้สัมผัสถึงความน่ากลัวที่แท้จริง <laughs> หลังจากที่ซาดาโกะหัวเราะขึ้นมา ความเย็นยะเยือกราวกับทำให้จิตวิญญาณถูกแช่แข็ง ก็ทะลักออกมาจากคลังเก็บสินค้าในชั่วพริบตาเดียว และในเวลาเดียวกัน ลำแสงสีขาวก็เริ่มปรากฏตัวออกมาทั่วสารทิศ และผสานเข้าไปในร่างกายของซาดาโกะทำให้กลิ่นอายที่กระจายตัวออกมา ก็เย็นสถานมากขึ้นเรื่อยๆ และแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งซาดาโกะในเวลานี้ไม่ต้องลงมือด้วยตัวเอง พลังความเย็นอันน่ากลัว และพลังอำนาจที่สามารถทำลายได้ทุกสรรพสิ่ง และแช่แข็งได้ทุกอย่าง ก็ทำให้ฮวางซางและพรรคพวกแทบจะหายใจไม่ค่อยออก และไม่สามารถต่อต้านความคิดที่เกิดขึ้นมาในใจได้สักนิดเดียว นี่เป็นศักยภาพที่แท้จริงของร่างต้นซาดาโกะอย่างนั้นเหรอ ทำไมเจ้านี่ถึงได้น่ากลัวขนาดนี้ และในเวลานี้ เมื่อสัมผัสได้ถึงศักยภาพอันน่าตกใจนี้ อารมณ์ความรู้สึกสิ้นหวังก็ปรากฏขึ้นมาในใจของฮวางซาง